สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นกิจกรรมอย่าตะกละเกินไปนะกิจกรรมนี้เหมือนจะให้เราไปเล่นตู้เกมนะครับที่เป็นเกมงูนะทุกคนถ้าชนะหรือแพ้ก็จะได้แต้มมาจำนวนหนึ่งนะครับพอได้แต้มมาแล้วเนี่ยก็สามารถนำแต้มไปแลกของรางวัลในร้านค้าแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้าเล่นนะครับผมอินเทอร์เน็ตของเราจะต้องเลเวลสิบห้าขึ้นไปและต้องสำเร็จคำขอ agent คำเชิญสีแดงก่อนด้วยนะครับถึงจะสามารถเข้าร่วมได้เนาะกติกาการเล่นนะครับก็ไปเล่นเกมงูนะครับแบบ สอง วี สอง นะแล้วก็จะเป็นการสุ่มผู้เล่นนะครับหรือเราจะเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยก็ได้นะจากนั้นก็ช่วยกันเก็บแต้มนะครับทีมไหนได้แต้มเยอะกว่าก็จะชนะไปซึ่งทีมที่ชนะเนี่ยจะได้สนิกกี้มาแปดร้อยใบนะครับหรือแปดร้อยแต้มนั่นแหละส่วนทีมที่แพ้เนี่ยจะได้มาถึงห้าร้อยใบเลยนะทุกคนคือดูเหมือนตรงเนี้ยเหมือนทีมที่แพ้จะได้เปรียบมากกว่านะคือเราเข้าไปเล่นแบบไม่ต้องทำอะไรเนาะก็เล่นเล่นแพ้ๆไปนะครับผมก็ได้รอบละห้าร้อยใบอะไรเงี้ยเออดูเหมือนทีมที่แพ้จะดูดีกว่าหรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็รางวัลของกิจกรรมนี้เนาะเราสามารถนำไปแลกในร้านค้าแลกเปลี่ยนได้อย่างที่ได้บอกไปนะครับทุกคนและที่สำคัญเลยนะครับก็คือหลังจากกิจกรรมนี้จบลงเนี่ยร้านค้าแลกเปลี่ยนก็จะปิดลงนะครับแล้วก็บัตรกำนัลหรือว่าตั๋วที่ใช้ในการแลกของรางวัลเนี่ยจะถูกลบให้หายไปนะครับดังนั้นใครที่คิดว่าจะดองตั๋วไว้แลกทีหลังเนี่ยอันนี้ต้องระวังด้วยนะทุกคนพยายามใช้ให้หมดก่อนที่กิจกรรมจะจบด้วยนะเติม Zenless Zone Zero ถูกไวสุดๆที่ Richman Shop ทัก LINE at Richman Shop หรือเติมเว็บไซต์ richmanshop dot com ได้เลยเติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมแบ่งจ่ายได้นานสูงสุดสิบเดือนมีเกมชั้นนำมากมายเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนคุ้มขนาดนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำ LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ แอล ดี เพลเยอร์ ดอท เน็ต ได้เลยนะครับโอเคสำหรับวิธีการเริ่มเล่นกิจกรรมนะครับก็เข้ามาที่ City Street ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็มาคุยกับบิลลี่เนาะจะมีเป็น quest สีเขียวขึ้นให้อยู่นะครับพอคุยกับบิลลี่เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้าไปในร้านวิดีโอเกมได้เลยแล้วก็เข้ามาที่โหมดกิจกรรมนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเกมงูให้เราเล่นอยู่เนาะซึ่งของรางวัลที่เราได้นะครับก็จะมี Polychrome นะครับห้าสิบเนาะสามารถแลกได้สี่ครั้งก็เท่ากับว่าได้เพชรแค่สองร้อยนะก็ไม่เยอะมากนะครับทุกคนได้บูปองมาอีกแค่ชิ้นเดียวเองนะอันนี้คือยิ่งหายากๆอยู่ด้วยนะแถมแจกน้อยอีกนะส่วนที่เหลือก็จะเป็นของสำหรับอัพตัวละครทั่วไปนะครับทุกคนซึ่งเอาจริงๆนะผมมองว่าของรางวัลมัน <laughs> ดูน้อยไปหน่อยนะเอออาจจะแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคนคือแบบน่าจะแจกเยอะกว่านี้นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะลองเข้าไปเล่นดูนะครับผมว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างจะแพ้หรือชนะยังไงนะอันนี้ผมจับคู่ไปเลยนะไม่มีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยนะครับผมก็เขาจะสุ่มให้แบบนี้เลยนะครับไม่ใช่บอทนะทุกคนเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับโอเคมาดูกันของผมน่าจะตัวสีส้มทางซ้ายล่างนะครับทุกคนโอเคใช่เลยนะครับมากดตัว J สามารถเร่งความเร็วได้ด้วยนะครับผมเผื่อใครไม่เคยเข้ามาเล่นเลยเนาะนี่มันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆนะเขาบอกว่าเราจะเจอกับผู้เล่นใช่ไหมแต่ดูทรงแล้วเหมือนบอทเลยอ่ะทุกคนเอาจริงๆนะเนี่ยที่ผมเห็นเขาเล่นกันเนี่ยนะอุ้ยโอ้โหพลาดมัวแต่พูด เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิในการเล่นสักหน่อยนะครับทุกคนอาจจะมีช่วงที่เงียบบ้างก็ขออภัยด้วยนะ <laughs> ต้องใช้สมาธินะครับ รอบนึงเนี่ยมีให้เราเล่นประมาณสามนาทีมั้ง สองถึงสาม นาทีนะต่อรอบนะครับเหมือนจะออกได้แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แต้มนะครับผมก็ถ้าเป็นไปได้แล้วก็แบบเล่นไปเรื่อยๆเนาะให้จบเวลานั่นแหละนะครับทุกคนถ้าขี้เกียจเล่นแล้วก็อยากจะแพ้นะครับเพื่อเอาห้าร้อยแต้มเนี่ยเราก็ไปปล่อยจอยๆไปเลยนะครับแล้วก็รอแพ้แล้วก็ได้มาตั้งห้าร้อยแต้มนะทุกคนก็ชิวๆเนาะไม่ต้องเล่นก็ได้แต่ถ้าใครอยากได้แต้มเต็มไวๆหน่อยก็เล่นเอาเองก็ได้นะครับผมจะได้แต้มไวขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคโอ้โหตอนนี้ผมตัวยาวมากเลยดักหน้าดักหน้านะครับนะได้มาอีกสามแต้ม ตอนนี้มีระเบิดโผล่ขึ้นมาด้วยนะในสามสิบวิสุดท้ายนะครับทุกคนเฮ้ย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 โอเคโอ้โอ้เอาดักทีมเดียว <laughs> โดนทีมเดียวกันเฉยเลยครับผมโอเคผมออกก่อนนะฮะตัวยาวมากตอนนี้ แล้วก็เหลือสิบห้าวิสุดท้ายแล้วนะครับ เหลือเก้าวิผมจะรอดได้ไหม น่าจะได้แหละทุกคนน่าจะรอดอยู่โอเคดักหน้าได้ไหม อึ๊บ อ่าน่าจะชนะชัวร์ๆนะครับรอบนี้โอเค นี่นะครับผมได้มาหนึ่งร้อยห้าแต้มนะครับได้บัตรกำนัลมาแปดร้อยเนาะอ่าบวกกับทีมเราเนาะสองคนเอาคะแนนมารวมกันนะครับทุกคนไปไปต่อกันอีกรอบนึงนะครับผมกำลังมันเลยคือแบบเป็นเกมที่ทำให้นึกถึงวัยเด็กนะสมัยมีโนเกียนะทุกคน เออมือถือโนเกียอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนนะครับนั่งเล่นแต่เกมงูนี่แหละเพราะว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะเกมงูกับเกมเครื่องบินนะครับผมที่แบบยิงเอ่อยานอะไรสักอย่างอะนะไม่รู้ว่าใครจำได้หรือเปล่านะครับเด็กสมัยนี้น่าจะไม่เคยเล่นกันเลยมั้งเนาะเกมอะไรทำนองนี้นะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวรอบนี้เราเล่นชิวๆดีกว่าอ่าผมขอเงียบละหน่อยละกันนะทุกคนเดี๋ยวแบบขอใช้สมาธิหน่อยละกันรอบนี้เมื่อกี้แบบพูดเยอะไปหน่อยนะไม่มีสมาธิเล่นเลยรอบนี้ขอเอาจริงบ้างนะครับ โอเคครับทุกคนรอบนี้คือแบบเดือดมากนะฮะคือแบบวิ่งไล่ชนกันทั้งสองฝั่งเลยนะแล้วในจังหวะสุดท้ายเมื่อกี้นะทีมเขาพลาดโดนหางตัวเองพอดีนะทำให้ทีมผมเนี่ยได้แค่คนละห้าแต้มกับหนึ่งแต้มแค่นั้นเองนะทุกคนคือแบบลุ้นมากนะเกือบแพ้ในจังหวะสุดท้ายแล้วนะเมื่อกี้ดีที่เขาพลาดโดนหางตัวเองไปนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยน่าจะโดนเพื่อนวิ่งชนมั้งนะครับก็เลยกลายเป็นศูนย์คะแนนทั้งสองคนเลยนะอ่ะตอนนี้ผมก็ได้มา สองพันหนึ่งร้อย แต้มนะครับผมสำหรับการเล่นสามรอบเนาะเดี๋ยวขอแลกเพชรก่อนเลยแล้วกันนะอันนี้คือแบบสำคัญสุดแล้วนะครับอ่าแล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่เหลือนะครับอยากได้เพิ่มเติมเนาะเอาจริงๆใช้เวลาเล่นแค่ไม่กี่รอบก็น่าจะแลกได้หมดแล้วนะใครที่อยากจะได้ของรางวัลพวกนี้นะครับผมก็ลองแวะเข้ามาเล่นดูกันได้เนาะเป็นกิจกรรมชิวๆนะครับของรางวัลอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่ากิจกรรมก็ใช้เวลาเล่นไม่เยอะเช่นกันนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Victory!